น้องเอ้ย น้องเอ้ย สบายดีแล้วครับ พวกเราพักผ่อนเน้นพักไม่เน้นเรียน
เมื่อกี้เราก็รู้จักพรรคแรกกันไปแล้ว ทีนี้เรามารู้จักพรรคที่สองกันเลย
สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคนี้มีสาระ1 2 3ตั้งใจมากนะจะพัฒนาโรงเรียน อ่ะใบปลิวเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปแจกน้องกัน โอเค เริ่มเลยนะพักพี่เบอร์2นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพี่ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะอีอี
หนูชอบเพจพักพี่มากเลยค่ะ หนูก็ชอบเหมือนกัน
TikTok พักพี่คือดีมาก ดูละครมากไปปะอ่ะให้เอาไปอีกใบ ฉีกแล้วก็เก็บด้วยนะไร้สาระจริงๆเลย
อีอี
ป๋อ ทำไรไม่ปรึกษาเพื่อนเลยเก็บเลยนะ
เลขาช่วยเก็บหน่อยดิ และ
เฮ้ยพวกเรา แยกย้ายขนมไปแจกให้น้องๆเพื่อนเลยนะ ตังค์ไม่พอก็บอกพี่ได้นะ
โอเคพี่
เออ
เฮ้ยน้อง
ขอบคุณนะพี่ผมไม่เอาหรอก ซื้อเสียงผมไม่เอาหรอกพี่
ขอบคุณนะพี่ แต่พวกหนูไม่เลือกพี่หรอก
มันหมดยุคซื้อเสียงแล้วพี่ ยุคนี้ต้องแข่งที่นโยบายพี่
เอาไงดีพรรคเราหาเสียงไม่ได้เลย
งั้นแต่งเพลงไหม เราจะทำตามสัญญา
ไม่ใช่ละ
เอาเหรอ
เซลล์สมองพวกเรามีกี่เซลล์คิดอะไรกันดีๆไม่ได้เลยไง
ประโยคนี้คุ้นๆนะ
นี่พักแล้ววะลองอ่านดิพักนี้ไม่ค่อยได้นอน เราจะนอนไปด้วยกันชีวิตไม่แน่ไม่นอน แต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่ คิดดีทำดีมีคุณธรรม เฮ้ยพักนี้ดีว่ะเพื่อน เฮ้ยเลือกพี่เอิญดีกว่าเฮ้ยเลือกพี่เอิญเหมือนกันเบอร์สอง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 
บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1
เฮ้ย เราแพ้เลือกตั้งแล้ววะ แล้วจะไงต่อวะ
จะทำไงได้อีกอ่ะ ก็ผลออกมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เหลืออีกวิธีนึง และน่าจะได้ผลด้วย
วิธีอะไรวะ
สวัสดีครับคุณครู
อ๋อสวัสดีค่ะพ่อน้องป๋อ
พอดีผมมีเรื่องจะรบกวนหน่อยครับ เห็นว่าปอแพ้ผลการเลือกตั้งนะครับ แต่ลูกชายผมอยากจะเป็นประธาน เลยอยากให้คุณครูช่วยหาหนทางให้หน่อยนะครับ
อ๋อ มันไม่น่าเป็นไปได้นะคะพ่อน้องป๋อมันไม่ถูกต้องเลยอะค่ะเนาะ
ยังไงก็เห็นแก่เงินที่ผมบริจาคให้โรงเรียนนะครับ ผมรู้ว่าเงินนั้นเอาช่วยจ้างครูมาสอนโรงเรียนปีนี้ด้วยซ้ำโรงเรียนเล็กๆอย่างคุณถ้าไม่มีเงินบริจาคมาช่วยจ้างครู ผมว่าเดือดร้อนนะครับ
อย่าคิดว่าชนะเลือกตั้งแล้วจะได้เป็นประธานนะ รู้ไว้ซะด้วยพ่อฉันเป็นใคร เมื่อคืนพ่อฉันโทรไปหาคุณยุบแล้ว
ได้ไงอ่ะ พ่อนายจะใหญ่มาจากไหนก็ต้องเคารพประชาธิปไตยปะ และที่พ่อนายบริจาคเงินให้โรงเรียนพ่อนายก็ได้ลดหย่อนภาษีถึง2 เท่า อีอี
ใช่ และที่นายต้องย้ายโรงเรียนบ่อย และต้องย้ายเข้ามาโรงเรียนเล็กๆแบบนี้ ใครๆก็รู้ว่าเพราะอะไร
พ่ออะไรก็ช่าง ใครก็ขัดพ่อฉันไม่ได้
ใช่ ถ้าป๋อไม่ได้เป็นประธานนักเรียนนะ โรงเรียนนี้ก็คงไม่มีเงินจ้างครูปามสอนต่อได้
เฮ้ยเอิญเขาว่าเอ็งเข้าไปคุยกับครูยุคนเลยดีกว่า เดี๋ยวพวกเขารออยู่ข้างนอก
เออเออก็ได้ก็ได้
ยุคะเรื่องประธานนักเรียนบอกเขามาบอกหนูว่า
อ๋อไม่ต้องห่วงหนูไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยหนูได้เป็นประธานนักเรียนอยู่แล้วค่ะ
แต่เขาจะไม่บริจาคเงินให้โรงเรียนเราอีก แล้วโรงเรียนของเราจะมีเงินมาจ้างครูบาสอนเหรอคะ
โอ้เรื่องนี้ลูกครู ปรึกษาพ่อเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะพ่อบอกว่าจะไม่ให้ใครน่ะมามีอำนาจเหนือความถูกต้องในโรงเรียนของเรา นะคะลูกอันนี้ผอน่ะจะ มาปรับปรุงการศึกษา เตรียมบอกครูปาได้เลยค่ะว่าได้สอนต่ออย่างแน่นอนเลยค่ะ
เย้ เย้ครูปาได้สอนต่อแล้ว เย้ ครูปามีอะไรจะบอก ครูได้สอนต่อแล้วนะดีใจมากเลย ดีใจ ดีใจสุดๆเลย
เราจงแน่วแน่กับความถูกต้องเพื่อบีบอำนาจมืดให้ถอยออกไป อำนาจมืดนั้นก็เปรียบเหมือนกับราหูที่เข้ามาบดบังแสงของพระจันทร์ แต่พระจันทร์ไม่เคลื่อนตัวเองตามเงาราหูสุดท้ายจึงกลับมาส่องสว่างได้เหมือนเดิม